أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ในสวรรค์ผู้หญิงหรือผู้ชายมีมากกว่าเอ้าเราลองตอบดูในใจ แต่คำตอบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระบุนะครับว่าในสวรรค์มุสลิมะ ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย เอาละสิ เดี๋ยวมีคนค้านอาจารย์อันนบีบอกไม่ใช่หรือว่าผู้หญิงในนรกเนี่ยมีเยอะก็เราพูดแต่เรื่องผู้หญิงในนรกมีเยอะ ในสวรรค์ไม่เคยพูดล่ะ ในสวรรค์จะมีสตรีมากกว่าผู้ชาย ดูหะดีษ บทนี้ของอิหม่ามบุคอรีนะครับไม่ธรรมดานะครับ อิมมา ตะฟาคอรูวะอิมมาตะซากะรูอัรริยานฟินญันนะอักซะรุอามินนิซารายงานหะดีษบทหนึ่งซอฮาบะห์นะครับ ได้เล่าว่า เขาเนี่ยพวกเขาต่างมีการวิพากษ์วิจารณ์กัน มีการพูดคุยกันว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใครอยู่ในสวรรค์มากกว่า นี่ไม่ธรรมดานะในสมัยนบีบรรดาซอฮาบะห์นี่เขาเถียงกันเขาไม่ได้เถียงนะเขาเรียกแสดงความคิดเห็น ฟะกอละอบูฮุไรเราะห์ ท่านก็มีซอฮาบะห์ด้วยกันก็มาถามท่านอบูฮุไรเราะห์ ซึ่งเข้าใจได้ง่ายว่าท่านอบูฮุไรเราะห์เป็นคนจำหะดีษมากกว่าเพื่อนในบรรดาซอฮาบะห์ประมาณ 5,000 หะดีษ อยู่กับนบีคุกคีอยู่กับท่านนบี ท่านอบูฮุไรเราะห์บอกว่าอาวาลัมยากุนอบุลกอซิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกท่านไม่เคยได้ยินอบูกอเซมพูดกันนั้นหรืออบูกอเซมคือนามหนึ่งของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมีชื่อนี้ครับมุสตอฟา ผู้ที่ถูกคัดเลือกอะห์มัด มุฮัมมัด อบุลกอเซม นะ พวกท่านไม่เคยได้ยินท่านนบีพูดกันนั้นหรือนบีพูดว่ายังไงอินนะอาวะลาซุมรอตินตะดะครุนญันนะ แท้จริงชนกลุ่มแรกจะเข้าสวรรค์พี่น้องฟังเลยนะ คนกลุ่มแรกที่เข้าสวรรค์นั้นอาลาซูรอตินกอมาริไลละตันบัดริ เขาจะเข้าสวรรค์ในสภาพที่รูปร่างงดงามดุจดังดวงจันทร์วันเพ็ญนบีไม่ได้บอกว่าวัดยะฮุนนะครับสู้หรอ ร่างกายเนี่ย เป็นประหนึ่งอะไรครับ กอมัรดวงจันทร์ไลละตันบัดริดวงจันทร์วันเพ็ญซึ่งสวยกดงดงาม สมัยก่อนเนี่ยเขาจะชมผู้หญิง นะนักกวีเขาจะชมผู้หญิงก็จะว่าชมผู้หญิงใบหน้าสวยเหมือน ดวงจันทร์นบีบอกว่า คนกลุ่มแรกที่ได้เข้าสวรรค์คือคนกลุ่มที่สู้หรอ รูปร่างนี้จะประหนึ่งดวงจันทร์วันเพ็ญมีรัศมี วัลละตีตะลีฮา แล้วกลุ่มถัดไปกลุ่มที่สอง กลุ่มถัดไป อัดวาอินเกากะบินดุรีนฟิสสมากลุ่มที่สองนั้นเข้าไปประหนึ่งแสงดวงดาวที่มันสุกสกราว สดใสมินัสสมา ฟิสสมาบนดวงจันทร์บนดวงท้องฟ้า คนกลุ่มที่สองนี่จะมีความสดใสสว่างวาบ นะครับ สว่าง นะครับเหมือนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ลิกุลลิมริอิมมินฮุมซาวยาตาน อิสนาตาน และผู้ชายทุกคนจะมีภรรยาสองคน ผู้ชายหนึ่งคน จะมีภรรยาผู้หญิงสองคน ยูรอมุคุซูกิฮิมามินวารออิลละฮมิ โดยถ้ามองดูนางจะมีผิวพรรณที่งดงาม ประหนึ่งไข่มุกประหนึ่ง บางคนเปรียบเทียบว่าเหมือนสีผิวเหมือนน้ำนมคือมองแล้วสดใสผิวกายของนางเนี่ยสดใส วามาฟินญันนาอาซาบุและในสวรรค์จะไม่มีใครเป็นโสด ฉะนั้นคำตอบที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ตอบกับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันโดยอ้างหะดีษจากท่านรอซูล ว่า ผู้หญิงจะมีมากในสวรรค์ มากขนาดไหน2 เท่าของผู้ชาย
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.